ไปเหรอ
ไปเลย
ไม่ได้อยากรีบไปอ่ะ
อ่า
นานๆทีมาแบบเล่นนนทบุรีทีชอบอยากร้องเพลงให้นางเอกฟัง
อยากร้องเพลงให้นางเอกฟังร้องเพลง
เอาใส่เต็มเลยแล้วอัดเต็มเลย
ได้ดิได้ดิ
แต่งเพลงมาใหม่ผมแต่งเพลงมาใหม่
ว่าไปมาพี่
หลังๆนี่ปกตินี่ไอ้บูนี่ไม่ค่อยคุยกับใครนะแต่คุยกับมึงบ่อยที่สุดเลยนะ
แน่นอนพี่
เป็นเด็กเป็นมึงเข้ามาใหม่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นไอ้ฟุกเอ้ยหรือเอ็มเคหรือไอ้เก่งที่เข้ามาใหม่เนี่ย ไอ้บูคุยกับมึงเยอะสุดนะ
ก็
แต่ว่ากูไม่ว่าอะไรเพราะถือว่า มันสานสัมพันธ์ทางไมตรีอ่ะ
ใช่
ใช่
ก็มึงพูดเองอะบอกว่าให้มันแทนมึง มันก็จะเป็นผัวอีบูแทนมึงอะเนี่ย มึงพูดได้หมดเปลือกแทนอะไรมั่ง
ระหว่างที่มึงคุยกันอยู่นะ มึงดูมันนั่งยิ้ม
ไม่ยากพี่ไม่ยาก
ภูมิใจ
กูว่าอีนี่มีใจอีนี่มีใจ
ไม่ยากพี่ไม่ยาก
ครับ
พี่สังเกตลูกพี่ตอนโต
ทำไม
ถ้าผมทองก็แสดงว่าอุ้ยแต่ถ้าออกมาแล้วถ้าโตมาแล้วบ้าไอเนี่ย
นี่ลูกกูเกิดมาก่อนที่มึงจะเข้ามากันนะที่ผายมึงจะร้องเพลงอะไรให้เขาฟัง
เอาล่ะ ร้องให้กับนางเอก
จัดไปพี่
ไป
ลุย
ร้องมาเลย
พี่ คนนี้นั้นมีแต่ให้
โดนใจมาก
จะเอาใช่ไหมไม่เคยให้พี่ อยากได้อะไร หา มาให้ ทันที ให้เจ้ามากอย่างนี้ ไม่ดีหรือแม่คุณ พี่แน็กนี้ก็มีแต่ให้
ขอบคุณมากน้องชาย
อวยกันเอง
กะลี ที่ไหนผมก็ไปกับพี่ หากไม่ยอมไปก็ด่าว่ากูไม่ รักดี พี่บูจับได้กี่ที ดูสิมึงก็โทษแต่กู
ยังไงซะแล้ว
โถไอ้น้องอปีจังไร
ซึ้งใจที่สุด
ใคร น้อใครเขาเสียมสอนมึง กูบอกเอาไว้ ขาดหรือยังเส้นสองสลึง ไอ้เหี้ย เอาไปซะ
ไป จำไว้นะ
จำไว้
ไป
สักวันหนึ่งกูจะตัดสายเบรกมึงแล้วจะไม่มีแล้วแน็กโน่จะมีโน่อุ้ยจำไว้
นี่ สุดยอด
เฮ้ยกูนี่ปวดหัวไงพูดเด็กๆที่เอาเข้ามาจริงๆเว้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่น่าโตเลยกูเนี่ย
เดี๋ยว
ว่ายังไง
เคลียร์เรื่องกะหรี่กับกูก่อน เห็นรักจังเลยไอ้อุ้ยเนี่ย ส่งจังเลย
ไม่ได้รักไม่ได้ส่งทุกคนเท่ากันหมดส่งทุกคนเท่ากันหมดแต่ character แต่ละคนมันต่างกัน
อ๋อ
และเมื่อกี้นี่ร้องเพลงนี่ใครไปบอกให้มันร้องเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ
ใครอ่ะ
ฮะ
ไปเที่ยวกันจริงหรือเปล่าล่ะ
พี่ปิ้นเหรอพี่
อ๋อ
ลิเกส่วนมากเขาจะนัดกันเล่นแม่
อืม
เราไม่เคยนัดกันมาเล่นกันหน้าเวที ทุกคนก็ไม่รู้เราจะเล่นอะไร เราก็ยังไม่รู้เราจะเล่นอะไร
ใช่
แต่เมื่อกี้เวนเนี่ยเล่นไม่นัดเนี่ยจะเจอกูแล้ว
ใช่
เดี๋ยวเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวเจอกูแล้ว
กูเคืองก่อนนี่กูเคืองก่อนเล็กก่อน
อ๋อผู้ใหญ่มันลองของลองของ
ขยับรถด้วยนะคะ3ขอไข่ลอลิง3514กรุงเทพมหานครตอนนี้ รถท่าน ล้อหลุด3ขอไข่ลอลิง3514กรุงเทพมหานคร ขยับรถด้วยตอนนี้ เจ้าอาวาสจะปั่นจักรยานออก
บิณฑบาตไว้
ขยับรถด้วยนะคะขยับรถด้วย
น่าปวดหัว
นี่แม่นาง อยากจะบอกว่า ทำไมเธอถึงได้ โดนไอ้พวกนี้มาไล่ปั๊มมาแบบนี้เนี่ย
ไม่ต้องพูดหรอกแต่ขอบใจมากนะที่มัน ผู้ชาย อุ้ย ดูอุ้ย อุ้ยดูสิเนี่ยอุ้ยอะไรมันกัดเนี่ยอุ้ยอะไรมันกัดหญิงก็ไม่รู้อ่ะดูสิดูหน่อยสิเร็วเร็วเร็วปีหนึ่งแล้วนะปีหนึ่งแล้วนะ
ไอ้ห่าจะล้อกูแล้ว
หญิงทำแบบนั้นได้ไง
อะไรมันกัดก็ไม่รู้อ่ะ
เอามึงแน่แล้วกูว่ามันเอามึงแน่
เฮ้ย
เป็นอะไร
เดี๋ยวมองฉันลองดูมั่ง
ดูสิ
ฮะ
ผู้ชาย
ขอละปิดเทอมก็ได้
สภาพนี่ถุงน่องขาดขนาดนี้เหรอ
ขาดนะสิ ดูสินะ
ใส่มาตั้งนาน
ทำไมมาโดนไล่ปั๊มแบบนี้ถ้าเกิดฉันไม่มาช่วยนี่พวกเธอจะอยู่กันยังไงเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิฉันเป็นผู้หญิงสองคนเนี่ยโดนไล่ปั้มต้องขอบใจมากเลยนะแต่ว่าฉันเนี่ยไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดาจะแนะนำตัวให้เธอทั้งสองคนได้รู้จักเธอชื่ออะไรเหรอจ๊ะ
ใช่
ชื่อพันธุ์จ้ะ
เธอชื่ออะไรจ๊ะ
แพร
ฮะ
แพร
พันแผล
ไม่ใช่พระเจ้าค่ะแพร
แผล
แพร
แผล
ใช่
พันแผล
ใช่
ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
พันแผล
แพร
แผล
แพร แม่แม่แม่นี่เล่นลิ้นกันดื้อ เมื่อ4 โมงเช้ากูตกใจตื่นมึงเชื่อไหมเสียงแม่อย่าว่าหยาบเลยปัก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 ทิพหายกูเอาแล้วมึงรอดกันแน่ กูชะโงกมาดูแม่เน่งตำน้ำพริก
มึงเป็น
และตำดังมาก
ลั่นบ้านเลย
นี่
เออ
พันแพะ
จ้ะ
ขอบใจมากเลยนะที่มาช่วยหญิงน่ะ
จ้ะ
หญิงเนี่ยให้นามว่าเพชรชมพู
ชื่อเพชรชมพูเหรอ
ไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดาหญิงน่ะเป็นเจ้าจ้ะ
เป็นเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์แล้วเหรอ
ใช่สิ
โอ้โหโชคดีจังเลยที่ช่วยเจ้าเนี่ย
ใช่โชคดีมากเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเธออยากจะได้อะไรอยากจะได้เงินไหมแต่ว่าหญิงไม่ได้เอาเงินออกมาเที่ยวหรอกเพราะฉะนั้นเห็นยอดปราสาทนู่นไหม
จ้ะ ล้อสีชมพูนะเหรอ
ใช่ นั่นน่ะคือห้องนอนของหญิงถ้าเธออยากจะได้รางวัลคืนนี้ปีนไปที่ห้องนั้นถ้าเธออยากจะได้อะไรหญิงจะมอบให้กับเธอทุกอย่างเลยนะจ๊ะ
เอาแล้ว โดนแล้ว ไอ้ห่ามึงไปจับทำไม
ใจร้ายจับตูดนะ อย่างนี้เลย
ตูดตูดตูดเจ้าซากวะ
มึงไปโดนชุดเขาอะเต้
ไอ้ห้าตูดกูลืนตูดเจ้าซาก
รีบน่าเกลียดมากเลยดูสิ
โอ๊ยโอ๊ย อุ๊ย ทำไม มันโดนลิสีดวง
ทุเรศจริงๆเลย จงฟังปราศัย ของหญิง ปราสาทเป็นสิ่งสุขสันต์ บอกเป็นใน จงไปที่นั้น หญิงจะยืนยัน รออยู่ เจ้าอย่าเพ้อภัย ผิดพลาดไปห้อง ปราสาทสีชมพู รอนะ